รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ Shopmania สวัสดีค่ะมากันแล้วค่ะกับ
สวัสดีครับ
Shopmania ค่ะวันนี้กับแอมแล้วก็ทิวค่ะ
ครับ ครับมาพร้อมกับสินค้าขายดีตลอดกาลนะครับ ปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูง Super Max นะครับ โอ้โหวันนี้มาพร้อมกับของแถมแบบพิเศษสุดในวันนี้ด้วยอืม
เอ อ ใช่ถูกต้องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องมานั่งง้อสายยาง
โอ้
ไม่ต้องมาตามหาปลั๊กไฟแล้วก็ไม่ต้องมาคอยเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้น้ำไปให้เราเสี่ยงอันตรายคืออย่างนี้คุณผู้ชมหลาย
ครับ อืม ครับผม
ๆ คนเนี่ยนะมักที่จะแบบเอออยากจะล้างบ้านล้างหน้าบ้านในบ้านหลังบ้านแต่ว่าทีนี้ค่ะจะให้ไปต่อสายยงสายยางมาใช้นิ้วกดฉีดหูมันเลอะเทอะอะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ต้องบอกว่าถ้าเสียบไฟเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายมันเกี่ยวกับน้ำนะแต่คราวนี้เข้ามาพร้อมกับแบตลิเธียมไอออนนะครับสามหมื่น
เออ ใช่ ค่ะ อืม
มิลลิแอมป์นะครับและใช้งานนะครับต่อเนื่องสูงสุด
ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมงเต็มไม่ต้องกลัวเลยนะค้รับทำแบบเรียกว่าเอาไปฉีดทำความสะอาดนะครับได้อย่างหมดจดนะครับอืม
โอ ค่ะ อืม ค่ะใช่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะว่าณตอนนี้คือหลาย
ครับ
ๆ คนน่ะให้ความสนใจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนชาวไร่เขาก็นิยมไปค่ะ
ครับ อ่า
เพราะว่านี่มีเพียงแค่
ครับ เฮ้ย
นี่เลยถังใส่น้ำค่ะอันเดียวอยู่นะจะใส่แบบว่าเป็นปุ๋ยน้ำผสมเข้าไป
ครับ อืม
แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก็ได้หรือว่าเราเนี่ยอยากจะแบบใช้แค่น้ำสะอาดก็ได้หรือว่าจะโยนลงไปในบึงในคลองที่อยู่บริเวณข้างๆ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ก็ได้ง่าย ๆเลย
โอ้โหอันนี้สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ต้องจำกัดพื้นที่เลยเนาะแต่อีกห่นึ่งตัวครับบางคนจะทำความสะอาดลานหน้าบ้านก็ยังสามารถต่อเข้ากับก๊อกน้ำเพราะบางบ้านเนี่ยต้องต่อกับปั๊มน้ำเนาะอันนี้ก็จะทำความสะอาดได้ดีมากมีมาทั้งหมดสามหัวนะครับหัวแรกที่ทิวใช้งานให้ดูเนี่ยเป็นหัวแบบฉีดตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวฉีดให้ดูพวกตะไคร่น้ำนะฮะที่มัน่เกาะฝังลึกอยู่อย่างนี้นะเราฉีดแค่นี้ประมาณหกสิบบาร์มันก็ออกไปแล้วนะฮะสำหรับพวกของตะไคร่น้ำต่างๆนะคร้ับอ่า
อ้อ ใช ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ นี ค่ะ อ้อ โอ ค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูของแอมค่ะ ของแอมเนี่ยเป็นหัวแบบกระจายคุณผู้ชมคะซึ่งแอมจะใช้แบบถังน้ำรองน้ำมา
ครับ อืม
แล้วก็หย่อน
ครับ
Super Max เข้าไปนะคะ จากนั้นเนี่ยนี่เลยฉีดได้เลย
อ่ะ โอ้โห
จะล้างทำความสะอาดอะไรหรือว่าล้างรถหรือจะรดน้ำต้นไม้ค่ะบางทีเนี่ยเรามีสวนที่สายยางไปไม่ถึง
ครับ ครับ อ่ะ
เราก็สามารถรดน้ำต้นไม้แบบนี้ได้ค่ะ
อืม อันนี้ก็ค่อนข้างทำงานได้ยืดหยุ่นมากๆแล้วก็อีกหัวนึงที่เขาให้มานะครับทุกคนครับเป็นหัวที่ฉีดเป็นโฟมเนาะเวลาเราล้างรถเนี่ยใส่พวกน้ำยาไปแล้วฉีดกระจายกระจายแล้วก็ล้างรถได้เลยไม่ต้องไปเสียเงินเข้าคาแคร์เข้าทีนึงห้าร้อยเจ็ดร้อย่ล้างอยู่ที่บ้านประหยัดเงินมากกว่านะครับอืม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช ถูกต้องเลยค่ะผู้ชมค่ะด้วยความที่เซตนี้นะ
อืม
ขายดีตลอดกาลนะคะ แต่ว่า
จ้ะ
comeback กลับมารอบนี้
นี
เราเป่ลี่ยนของแถมให้กับผู้ชมค่ะนี้เลยเป็นเครื่องดูดฝุ่น มือถือไร้สายแบบนี้นะคะชาร์จแบตแป๊บเดียว
โอ้โห อันนี้ผมชอบมากเอาไว้ดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับหรือที่เป็น่ละอองต่างๆที่อยู่ในรถนะคุณผู้ชายหลายๆคนมีติดบ้านไว้ดีกว่านะครับวันนี้ของแถมดีมากๆเลยแล้วก็หลายคนเอาไปใช้นะครับซื้อไป
อ้อ ใช ถูกต้องใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ได้ใช้แน่นอน
เอาละครับวันนี้นะฮะกับทางด้านของ Super Max นะครับปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูงนะครับแล้วมาพร้อมกับของแถมนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้จากราคาปกติ เจ็ดพั พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณไม่ต้องจ่ายหนักขนาดนั้นจ่ายราคาเดียวครับเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับอืม
ใช่แล้วค่ะ รีบโทรเข้ามาก่อนสินค้าจะหมดค่ะ คุณผู้ชมคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะ หรือว่ามาที่ ไลน์ แอด แอสไซ Shopmania สินค้าที่คุณภาพการันตีส่งตรงถึงบ้านโดย MCOT ค่ะ
ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ง่ายขึ้น กับปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูง ฉีดทำความสะอาดไปได้ทุกที่ ไม่ต้องง้อปลั๊กไม่กังวลเรื่องสายไฟ จะรดน้ำ ทำความสะอาดรถยนต์ ทำความสะอาดพื้นจากการคาบดิน ฝุ่น ตะไคร่น้ำ ล้างแอร์ สะอาดหมดจดเอาอยู่ในเครื่องเดียว ด้วยหัวเปลี่ยนสามหัว ฉีดตรง ฉีดกระจาย ฉีดโฟม จัดมาให้ครบชุด สะดวก ง่ายใช้งานได้ทันที มีติดบ้านไว้ยังไงก็คุ้ม กับปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูง
ชอบปืนแรงดันตัวนี้ทำความสะอาดบ้านก็ได้รดน้ำสวนก็ได้ ล้างรถก็ได้ คุ้มจริงๆครับ
ผู้ชมค่ะใครยังไม่โทรรีบโทรค่ะ เพราะว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ
ครับ
และเดี๋ยวตอนนี้แอมกะทิวจะมาสาธิตการใช้งานปืนฉีดน้ำไร้สาย
อ่า
Super Max ของเรานะคะ
อืม ครับ
อ่ะตอนนี้ค่ะนี่แอมใช้หัวแบบกระจายคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เรามีมุ้งลวดที่แอมเชื่อว่าทุกบ้านนะคะ
โอ้โห ครับผม
ก็จะมีสิ่งสกปรกเกาะอยู่
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบบหยักหญ้าใยแมงมุมนะ
อ่า อ่า
หรือว่าพวกสิ่งสกปรก
เศษฝุ่นน่ะมันมีอยู่แล้วเออ
ฝุ่นใช่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ฉีดไปเลย
อ้าวดูเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทุก่ๆบ้านมีอยู่แล้วพวกคราบฝังลึกพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ตามมุ้งลวดนะเอาจริงพวกนี้เกาะเนี่ยเป็นคราบนานๆเหนียวๆเลยนะ
นี ค่ะ ค่ะ ใช
ทำความสะอาดยากมากแต่ตอนนี้ครับเราใช้
่
Super Max นะครับด้วยแรงดัน
ค่ะ
หกสิบ บาร์นะในการทำความสะอาดสังเกตว่าคราบที่มันหนาๆข้างบนเนาะ
อ่า ค่ะ
มันไหลลงมาเลยครับอันนี้พี่แอมไม่ต้องแบบเปลืองแรงเลย
เออ ใช่แล้วคุณผู้ชมและที่สำคัญคือแอมไม่ต้องไปต่อสายยางไม่ต้องไปหาปลั๊กไฟค่ะแอมใช้เพียงแค่ถังน้ำแล้วก็หย่อน
อ่ะ ครับ อืม
Super Max ของเราลงไปในถังน้ำแค่นี้เองนี
ครับผมนี่อ่ะตัวของมุมตรงนั้นนิดนึง
่ อ่าได้เลยค่ะ
นี่เห็นไหม นี่ ไม่ถึงนาทีเลยนะครับไม่ถึงนาทีก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วนะครับนี่คือหลายๆค่นก็ไว้วางใจได้เลยว่ามันทำความสะอาดได้ดีรวมไปถึงอีกหนึ่งคราบที่ผมบอกเลยนะครับว่านี่คือกระเบื้องที่อยู่บริเวณรอบๆบ้าน
อืม นี ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยสิ่งสกปรกมีเยอะมากมายทั้งดินทั้งคนต่างๆคนเหยียบก็ดีหรือแม้กระทั่งใครปลูกต้นไม้อยู่แถวนั้นนะครับคราวนี้เราจะทำความสะอาดนะครับแผ่นกระเบื้องตัวนี้โดยใช้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Super Max นะฮะในการทำความสะอาดนะครับหนึ่ง
มาเลยค่ะ
สอง สามเอาไปเล ยนี่โอ้ฉีดไปเลยครับนี่นะครับทุกคนผมให้จับเวลาได้เลยว่ามันสามารถทำความสะอาดได้
ค่ะ
อย่างรวดเร็วมากๆนี่นะครับอันนี้เนี่ยพูดตรงๆนะ
โอ้โห
ประมาณสิบวินาที
นี่ไง
สิบวินาที
หมดจดสะอาดมากอ่ะนอกเหนือจากที่จะมาล้างพื้นแล้ว
เออ ครับ
เรามีอีกหนึ่งหัวนะคะ ซึ่งเป็นหัวโฟมค่ะ
โอ้โห
จะตีฟองขึ้นมาเวลาที่เราเนี่ยจะล้างรถ
ถูกต้อง
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วแล้วก็ไปเลยค่ะ
อ่า
นี
หลายๆคนไม่ต้องไป่เสียเงินนะในการเอาไปล้างรถ
ค่ะ
car care ข้างนอกเสียทีหนึ่งห้าร้อย
ใช่
เจ็ดร้อยคราวนี้
อืม
เรายิงโฟมแล้วทำความสะอาดได้เลยสมมติขัดเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
เราก็สามารถใช้นะครับตัว
ค่ะ
Super Max ของเราทำความสะอาดได้เลยนะครับเห็นไหมด้วยแรงดันที่หกสิบบาร์แบบนี้นะครับมันสามารถครอบคลุมการทำความสะอาดได้แบบหลากหลายยังไงวันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องรีบเลยนะครับโปรโมชั่นของเราวันนี้นะฮะทั้งหมดนี้เลยนะครับพร้อมของแถมด้วยนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
โอ้โห สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อค่ะ
ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ง่ายขึ้น กับปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูงฉีดทำความสะอาดไปได้ทุกที่ ไม่ต้องง้อปลั๊กไม่กังวลเรื่องสายไฟจะรดน้ำ ทำความสะอาดรถยนต์ ทำความสะอาดพื้นจัดการคราบดิน ฝุ่น ตะไคร่น้ำ ล้างแอร์ สะอาดหมดจดเอาอยู่ในเครื่องเดียว ด้วยหัวเปลี่ยนสามหัวฉีดตรง ฉีดกระจาย ฉีดโฟม จัดมาให้ครบชุดสะดวกง่ายใช้งานได้ทันทีมีติดบ้านไว้ยังไงก็คุ้มกับปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูง
ชอบปืนแรงดันตัวนี้ทำความสะอาดบ้านก็ได้รดน้ำสวนก็ได้ ล้างรถก็ได้ คุ้มจริงๆครับ
โปรโมชั่นเฉพาะ Shopmania วันนี้ที่คุณจะได้รับไปกับเครื่องฉีดน้ำไร้สายราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีอุปกรณ์ชุดฉีดน้ำหกชิ้นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทและปืนดูดฝุ่นไร้สายมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาปกติ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ Shopmania สินค้าดีมีคุณภาพการันตีส่งตรงถึงหน้าบ้านโดย MCOT
โหคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าควรจะต้องมีติดบ้านเอาไว้เพราะว่าเนี่ยนะจะทำให้เราอ่ะคือสบายแล้วก็สะดวกขึ้นในการที่เราจะล้างทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านมุ้งลวดล้างแอร์หรือว่าแม้แต่ล้างรถค่ะ
จ้า ถูกต้อง อืม ครับ ครับ อืม อ่าบอกเลยนะฮะทุกคนซื้อไป
ได้ใช้แน่นอนค่ะ
วันนี้นะฮะกับปืนฉีดน้ำไร้สาย Super Max นะครับมาพร้อมกับของแถมเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะฮะจากราคาปกติ
อืม
เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะไม่ต้องจ่ายนะครับจ่ายราคาเดียวเป็นแค่
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เน้นย้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ
คุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามาเพราะว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดค่ะที่หมายเลขศูนย์
อืม จ้ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์นะคะหรือว่า add มาที่ ไลน์ แอด แอส ไซน์ Shopmania ค่ะสินค้าดีมีคุณภาพการันตีส่งตรงถึงหน้าบ้านโดย MCOT ค่ะ
ครับผมมาแล้วฮะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับยังไงรีบโทรให้ทันนะฮะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครั
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บไปเลยทำความสะอาดกันเลย